ทำไมเราเห็นของเปรี้ยวแล้วน้ำลายไหลทั้งๆที่ยังไม่กินเลย บางคนยิ่งกว่านั้นยังไม่เห็นเลยแค่นึกถึงก็น้ำลายไหลแล้ว แถมบางคนนะยังมีอาการปวดที่กรามด้วยคำตอบก็คือเป็นเพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยเคยกินของเปรี้ยวจัดๆแบบนั้นเนี่ยมาก่อนค่ะ ร่างกายก็เลยเกิดการเรียนรู้ว่าถ้าได้กินของเปรี้ยวแล้วน้ำลายต้องไหลออกมามากกว่าปกติ ถึงจะแค่นึกถึงหรือว่ามองเห็นโดยที่ไม่ต้องกินก็ตามค่ะ ย้อนกลับไปเวลาที่เราได้กินของเปรี้ยวเนี่ยกลไกการหลั่งน้ำลายของเราจะมี 2 แนวทางหลักๆค่ะ ข้อแรกคือในเชิงกายภาพ อาหารรสเปรี้ยวจัดเนี่ยจะมีค่า pH ค่อนข้างต่ำเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยร่างกายก็จะพยายามผลิตน้ำลายออกมา เพื่อที่จะเจือจางรสเปรี้ยวนั้น พยายามปรับค่า pH ให้สมดุลหรือว่าเป็นกลาง เป็นกลไกของร่างกายที่พยายามป้องกันการสึกกร่อนของฟันจากอาหารรสเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ในเชิงประสาทวิทยาบ้าง เวลาที่เรากินของรสเปรี้ยวเนี่ยจะไปกระตุ้นการทำงานของระบบประสาท RAS ซึ่งก็จะไปกระตุ้นต่อมน้ำลายให้หลั่งออกมามากกว่าปกติ นอกจากนี้ยังเพิ่มระดับการเต้นของหัวใจแล้วก็ความดันด้วย จากคำอธิบาย 2 ข้อนี้ก็ทำให้เห็นสาเหตุที่ว่าทำไมเวลาที่เราเห็นของเปรี้ยวๆที่เราเคยกินแล้วก็จดจำความรู้สึกนั้นได้ ก็จะทำให้เกิดน้ำลายไหลออกมาอัตโนมัติเลยค่ะ ซึ่งอาการปวดกรามเนี่ยก็เกิดจากต่อมน้ำลายของเราอยู่บริเวณสันกราม พอมีสิ่งกระตุ้นให้มีการหลั่งน้ำลายออกมาทันที ก็ส่งผลทำให้มีอาการเจ็บปวดชั่วคราวได้ค่ะ